สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วครับพบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมระบบแอร์รถยนต์นะครับวันนี้ก็มี Suzuki Swift เครื่อง 1.2 นะครับ เคยมาเปลี่ยน O-ring แล้วนะครับแต่ว่า แน่นอนนะครับก็จะมีโรคประจำตัวของเขาอยู่ 2 จุดนั่นก็คือ O-ring ตรง Expansion Valve นะครับลูกค้าก็ แก้ไขและใช้ไปได้ปีหนึ่งนะครับ แล้วก็แอร์เริ่มไม่เย็นอีกแล้วซึ่งแน่นอนครับก็จะเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจุดอีกจุดหนึ่งเนี้ยมันจะ เสียจริงไหมนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ช่างเจอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่า ต้องใส่หน้ากากนะครับ กันฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าตอนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดนะครับนี่ดูทางหลังช่างเจนะครับ เห็นป้ายเหลืองๆนั่งหลังนะครับเลยป้ายนะครับติดถนน ขนาดสีเหลืองเราจะมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับมันลงหนักมากครับวันนี้ หนักระดับไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เดี๋ยวเปิดแอปให้ดูเลยครับ ช่างเจเปิดแอปให้ดูนะ นี่นะครับ ที่ช่างเจอยู่คือ224นะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ หนักเลยนะครับวันนี้ ดังนั้น คลิปนี้อาจจะ ไม่ได้พูดอะไรมากนะเพราะว่าจะต้องใส่ หน้ากากนี้ตลอดนะครับไม่ใช่มีแค่ควันนะครับมาทั้งกลิ่นเลยนะครับกลิ่นเผาเลยครับผม กลิ่นเผา พวก ฟางข้าวไม่ใช่ว่าชาวนานะ จะพยายามพูดให้นึกถึงกลิ่นเผาครับผมกลิ่นเผาเกี่ยวกับ ไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเป็นกลิ่นเลยนะครับมาทั้งกลิ่นมาทั้งควันแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ย ทั้งหลังผมเนี่ยนะครับ ขาวโพดทั้งเมืองเลยนะครับตอนนี้ ควันนะครับ นี่นะครับนำส่วนนะครับอะไหล่แอร์ภายนอกนะครับออกมาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วก็มีคอมแอร์ท่อแอร์นะครับ แผงแอร์แต่ว่ารถน่าจะชนหน้ามานะครับแผงแอร์ เยอะเลย แผงแอร์เยอะเลยนะครับ ในเรื่องของแผงนะครับ ตัวนี้แผงมันงอนะครับแต่ว่าตัว ทางวิ่งของน้ำยานะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ มีเสียหายก็คือการงอแล้วก็ตัวฟินนะครับ ตัว คีบระบายนะครับ มีล้มบ้างนะครับเสียหายไปประมาณ1 2 3 4นะครับ4ชั้น ไม่แน่ใจว่าไปโดนอะไรมาครับชั้นล่างก็เสียหายไปหน่อย เดี๋ยวจะลองดัดดูก่อนนะครับลองดัดดูก่อน นี่เป็น ภาพเศษคอมเพรสเซอร์นะครับ ในตัวกรองนะครับ แต่ว่าตัวน้ำมันมันไม่ไหม้นะครับเพราะว่าตัวนี้ เคยมาเปลี่ยนไอตัว O-ring นะครับ ก็ช่างเจก็ชดเชยน้ำมันคอมให้นะครับก็น้ำมันคอมไม่ขาดนะครับ น้ำมันคอมมันไม่ได้ขาดก็เลยไม่มีการไหม้นะครับแต่ว่ามันมีการสึกหรอของคอมเพรสเซอร์นะครับน่าจะสึกหรอมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราทำการล้างนะครับล้างแผงคอนเดนเซอร์เสร็จแล้วนะครับก็ทะลุโป่งนะครับ เห็นว่ามีกั้นๆอยู่นั่นคือน้ำนะครับน้ำมันขัง เรียบร้อยนะครับขาวขึ้นมองทะลุแล้วก็เดี๋ยวไปตากแดดรอแห้งสักระยะหนึ่งก่อน เราก็ทำการล้างไส้นะครับเอา141นะครับเข้าไปฉีดล้าง เอาน้ำมันในคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้หกนิดหน่อยนะครับ นี่แผงแอร์นะครับก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งตัว dryer นะครับตัวนี้จะเป็นของทางเดนโซ่นะครับใช้อะไรเดนโซ่เป็นหลัก จะประกอบนะครับทยอยประกอบเข้า อันนี้ก็จะถอดตู้แอร์นะครับก็ถอดฮีเตอร์ก่อนอันนี้ลูกค้าเติมแต่น้ำเปล่านะครับเห็นเลยว่าใสกริกนะครับ รถรุ่นใหม่ๆไม่ควรเติมน้ำเปล่านะครับเพราะว่ามันมีฮีเตอร์นะครับเดี๋ยวฮีเตอร์มันจะผุ นะครับแล้วก็จุดเดือดของน้ำเนี่ยมันต่ำนะครับมันเดือด100 องศา ถ้าวันใดวันหนึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันถึงเนี่ยเดี๋ยวเกิดมันเดือดนะครับ มันอาจไม่ได้เดือดที่100 องศาครับมันอาจจะเดือดสูงกว่า100 องศาแต่สมมติว่าถ้าไปขึ้นเขาเนี่ยมันเดือดนะครับมันจะเกิดแรงดัน เมื่อเกิดแรงดันนะครับฝาหม้อน้ำ จะแตกนะครับ oil warmer จะแตกนะครับเพราะว่าแรงดันของน้ำอ่ะที่มันเดือดอ่ะมันสูงนะครับ อันเนี้ยก็หลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งนะแต่ถ้ามันไม่เดือดมันก็ไม่แตกมันก็มีปัญหานะครับ แต่มันอาจจะเกิดตะกรังได้นะครับก็เหมือนกาต้มน้ำนั่นแหละครับมันก็มีแร่ธาตุที่มันตกตะกรัง นะครับโดยเฉพาะ oil warmer เนี่ย นะครับน้ำหม้อน้ำนะครับถ้าตามสเปคเหมือนจะ 80,000 โลนะครับ เปลี่ยนถ่ายนะครับไม่ได้เติมเพิ่ม 80,000 โลคือเปลี่ยนถ่ายนะครับก็คือถ่ายทิ้งนะครับแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปนะครับ ของเก่าอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในเครื่องนะครับ อยู่ที่แข้งเครื่องไม่อยู่ในเครื่องนะอยู่ที่แข้งเครื่อง เดี๋ยวเข้าใจกันผิดน้ำรถก็เติมน้ำรถมันก็เติมครับแต่ถ้าถึงระยะ 80,000 นะครับก็ ถ่ายทิ้งนะครับที่หม้อน้ำนะครับ ของช่างเจนี่ถ่ายทิ้งทุก 40,000 โลนะครับเพิ่งถ่ายทิ้งไป อันนี้ทำการติดตั้งนะครับระบบนะครับตัวคอมเพรสเซอร์ท่อแอร์ล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปถอดตู้แอร์ด้านในกันต่อนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการถอดคอนโซลนะครับผมก็ถอดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ แต่ถอดเป็นระบบระเบียบนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน็อตขาดน็อตเกินนะครับไอ้นู่นไม่ครบไอ้นี่ไม่ครบนะครับเราต้องแบ่งโซนนะครับแบ่งโซนในการถอดประกอบนะครับ นี่เป็นเทคนิคของช่างแต่ละบุคคลแล้วแต่ท่านนะครับ แต่การถอดซูซูกิสวิฟต์มิตซูบิชิมิราอะไรพวกนี้นะครับ ต้องทำใจเรื่องน็อตซ้ายขวาก่อนนะครับ ต้องทำใจเรื่องน็อตซ้ายขวานะครับโอกาสที่สีนะครับ จะมีริ้วรอยหรือถลอกโอกาสมีนะครับ น็อตนะครับเป็นน็อตชุบสีดำนะครับในของสวิฟต์นะครับ ซึ่งเวลาเราขันน็อตแล้วนะครับ มันก็อาจจะถลอกได้นะครับขนาดมาจากโรงงานมันยังถลอกเลยนะครับ เห็นไหม ก็คือโรงงานยิงเข้าครั้งเดียวนะครับแต่เราเนี่ยต้องขันออกนะครับแล้วก็ขันเข้าอีกนะครับมันก็เลยต้อง มีโอกาสเกิดริ้วรอยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในบานพับประตูนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องแจ้งเจ้าของรถนะครับแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนนะครับ อันนี้ก็ยกคอนโซลนะครับยกคอนโซล ชุดตู้ cooling unit ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูนี่เลยนะครับ สภาพภายในนะครับก็ เหมือนจะไม่ค่อยดี <laughs> มีหนูนะครับนี่ เห็นตีนหนูนะครับ เห็นไหมนะครับ เหมือนจะโดนกัดไปแล้วนะครับนี่ ใบไม้หล่นลงมานะครับ ก็เดี๋ยวช่องลมนะครับช่างเจก็จะทำการปิดไปเลยดีกว่านะครับ ช่องนี้นะครับปิดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วหนูน่าจะเข้ามาทำรังแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะมีแบบเยิ้มๆนะครับไม่รู้ว่ามันมาฉี่หรือเปล่า นี่นะครับจะเห็นว่า มันเยิ้มเนี่ยมันจะเยิ้มอยู่บริเวณเนี้ยนะครับเห็นไหม สีมันจะฉ่ำๆนะครับไม่รู้ว่ามันฉี่หรือเปล่า นี่เราทำการเปิดฝานะครับที่ตัวตู้ cooling unit นะครับ ก็นี่ครับเยิ้มเลยนะครับนี่ น้ำมันนะครับ ชัดเจนนะครับว่าน้ำมันเยิ้มเลยนะครับรั่วนะครับ ตามกายภาพของเขาแหละนะครับ เป็นเรื่องที่จะต้องได้เจออยู่แล้วใน Suzuki Swift ก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยมันรั่วประจำเลยตู้อะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะครับเพราะว่ารถมันก็หลัก10 ปีเนาะมันก็รั่วครั้งหนึ่งเนี้ยมันก็ สมเหตุสมผลนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการล้างให้หมดนะครับแมงมุมเนี่ยเข้ามานะครับ โฟมละลายเลยนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์มันกัดนะบอกก่อน เวลามันอยู่กับน้ำเนี่ยครับมันจะกัด อันนี้ก็จะเป็นตู้แอร์นะครับตู้แอร์นำเข้าที่ยังเจจะนำมาใช้ ใน Suzuki Swift นะครับ ก็จะมีตู้แอร์ Expansion Valve นะครับคือ Swift เวลาเสียทีเนี่ยมันจะต้อง set up นะครับต้อง set up ทั้งระบบนะครับจะไม่ใช่ว่าตู้ก็ตู้จ้าไอ้ตู้สี่เหลี่ยมๆจับยัดจับใส่ จบมันไม่จบนะครับหลายคนทำมาแล้วมันไม่จบนะครับ เพราะว่ามันมีค่าคาดเคลื่อนสวิงค่อนข้างสูงนะครับใน Suzuki Swift ดังนั้นเวลาทำจะต้อง ตวงนะครับตวงน้ำมันคอมกำหนดปริมาณอะไรพวกนี้ใหม่นะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถคำนวณได้ว่า เนี่ยรั่วไปกี่ซีซีอ่ะ อย่างเงี้ยเราจะคำนวณไม่ได้นะครับ หรือลูกค้าเติมมากี่รอบมันออกไปกี่ซีซีอันนี้เราคำนวณไม่ได้เลยนะครับเพราะของ Suzuki Swift น้ำมันคอมในระบบใช้น้อยไม่ใช่ว่า Suzuki Swift นะครับต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆใช้น้ำมันคอมไม่ได้มากนะครับ ไม่ได้มากนะครับดังนั้นเวลาน้ำมันคอมมันหายอย่างเงี้ย การจะคำนวณใหม่มันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ บางคนทำเสร็จเอาแอร์ไม่ตัดเลยดึงแรงเครื่อง นะครับเพราะว่าไม่ได้คำนวณอะไรเลย ตัววาล์วนะครับท่านเจจะใช้เป็นของทางเดนโซ่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นรหัสอะไรนะครับช่างเจลบไปแล้วนะครับ มันเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคมันเป็นวาล์วสูตรนะครับ จะแตกต่างจากวาล์วติดรถนะครับคือเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันนะครับ ใส่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่ part number คนละตัวกันนะครับ อันนี้เราก็ทำการประกอบนะครับระบบต่างๆเสร็จแล้วนะครับตู้ติดตั้งเรียบร้อย Expansion Valve นะครับล็อกน็อตเรียบร้อยเป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ตัวยึดท่อนะครับใช้น็อตสแตนเลสเพราะว่าชอบเป็นสนิมนะครับ ก็อัดนะครับอัดทำการเช็ครั่วแรงดันนะครับ ที่325 psi นะครับก็ นิ่งกริ๊กนะครับไม่มีการลดแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ ไม่มีการรั่วแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งวิธีนะครับในการเช็ครั่วนั่นก็คือสูญญากาศนะครับก็คือการ แวคคัมนะครับ ทางร้านเราเวลารื้อระบบนะครับจะต้องตรวจเช็คนะครับทั้ง2ระบบเลยก็คือ การอัดแรงดันกับการแวคคัมสุญญากาศนะครับ นี่ก็เป็นการ เติมน้ำมันคอมนะครับของทาง PJ รถยนต์นะครับมีน้ำมัน UV แล้วก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับส่วนหนึ่งนะครับช่างเจก็จะใส่ไว้ที่คอมเพรสเซอร์อยู่แล้วนะอีกส่วนหนึ่งจะเติมไปทีหลังนะครับเพื่อไม่ให้ เวลาเราอัดเช็ครั่วเนี่ยอัดแรงดันเนี่ย มีการผสมนะครับทำให้การผสมของความชื้นน้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ประกอบนะครับชุด Cooling Unit เสร็จเรียบร้อยครับก็ ปัดนะครับปัดเป่าเช็ดนะครับแล้วก็ลงสเปรย์โฟมดับกลิ่นนะครับบางทีอาจจะมี ฝุ่นบางซอกบางมุมนะครับที่เราอาจจะเช็ดไม่ถึงนะครับก็เลยต้องฉีดสเปรย์โฟมนะครับเพื่อทำการชะล้างนะครับ แล้วก็ดับกลิ่นไปในตัวนะครับก็อีกสักพักก็จะประกอบ ชุดฝาคอนโซลนะครับ นี่เราก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีแตกหักนะครับน็อตยึดครบทุกตัวนะครับก็ ติดตั้งนะครับติดตั้งกรองแอร์นะครับตัวนี้ใช้ของProtect Filter นะครับตัวนี้ กัน PM 2.5 นะครับผมราคาย่อมเยานะไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จก็เดี๋ยวเราไปทำการเติมน้ำยาอีกทีนะครับ นี่เราทำการ vacuum เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเช็ครั่วแล้วนิ่งกริ๊กนะครับไม่มีการรั่วแต่อย่างใดนะครับ ก็จะได้ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้ อันนี้เราก็ทำการค่อยๆเติมน้ำยานะครับเข้าสู่ระบบนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ ยังไม่ถึง 50 psi นะครับระบบยังไม่ทำงาน อันนี้เราเติมน้ำยาแอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทดสอบคร่าวๆนะครับเพราะว่าลูกค้ามาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ low pressure นะครับอยู่ที่30 psi นะครับ30 psi ส่วน high pressure อยู่ที่190 psi นะครับ ยังไม่ตัดนะยังเย็นได้อีกนะครับ น้ำเนิ้มมาแล้วนะครับเนี่ย แอร์เริ่มเย็นแล้วนะครับ มาดูอุณหภูมิกันก่อนนะครับ อุณหภูมิที่ผมยืนหายใจอยู่นะครับพร้อมกับ PM 2.5 นะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 33.8 นะครับ ลมนะครับในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะเย็นอยู่ที่ 20.1 นะครับ นี่ ที่เบาะหลังนี้นะครับ ห้อยเซ็นเซอร์อยู่นี้นะครับ เย็นเฉลี่ยประมาณ 20 องศานะครับ 20.2 นะครับพอเปิดประตู มาลมส่งด้านใน ลมส่งด้านในนะครับลมส่งอยู่ที่ 6.3 นะครับก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ 5-8 องศานะครับเป็นค่าที่ยอมรับได้นะครับในการที่จะส่งงานลูกค้านะครับ อุณหภูมินะครับบริเวณตอนหน้าบริเวณคอนโซลนะครับอยู่ที่ 24.8 นะครับเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์รถจับได้ที่ 33 องศานะครับ ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับของช่างเจจับได้ 33.8 นะครับของรถ ลูกค้าจับได้ที่ 33 นะครับ นี่วัดแค่ลมส่งด้านข้างนะครับ ก็เรียบร้อยครับตัวนี้ run แบบ 100% นะครับ ไม่มีกั๊กนะเวลาเรา run ระบบ นี่ก็เบากว่านะหนาวแล้วนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมตู้แอร์นะครับก็มีตู้แอร์วาล์วนะครับ dryer แล้วก็ชุด O-ring ระบบ set up น้ำมันคอมใหม่นะครับ เพราะว่า Swift Mirage อะไรพวกนี้เวลาทำใหม่เนี่ยมันต้อง ถอดล้างเปลี่ยนน้ำมันคอมด้วยนะครับ set up มันขึ้นมาทางระบบนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ค่ามันคลาดเคลื่อนแล้วก็ เกิดความเสียหายได้นะครับ พวกนี้ต้อง set up ให้มันเป๊ะๆนะครับ มันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์คลาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อยนะครับ อันช่างเจจัดการเรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมาที่ 141,593 กิโลเมตรนะครับ ตู้แอร์รั่วจัดว่า คือหลักแสนแล้วก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ว่าที่ตู้แอร์มันรั่วนะครับ เพราะบางเคส 30,000 50,000 โลก็รั่วแล้วนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ หรือว่ามีงานให้ช่างเจแก้ไขครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ PJ แอร์รถยนต์นะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แถวม.ราชภัฏนะครับ ในเมืองนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ